สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันยี่สิบสอง กันอีกครั้งนะครับ มีพี่น้องถามว่าคริสเตียนทำบาป ยังคงได้ขึ้นสวรรค์ไหม ในพระคัมภีร์บอกว่าคนที่จะขึ้นสวรรค์ได้ต้องบังเกิดใหม่ ถ้าไม่เกิดใหม่ก็ไม่สามารถเข้าในอาณาจักรสวรรค์ได้ ใครจะเกิดใหม่ก็ต้องเชื่อในพระเยซูคริสต์ว่าเป็นพระผู้ช่วยให้รอด เป็นพระผู้ไถ่บาป เมื่อเชื่อในพระเยซูแล้วก็ได้สิทธิการเป็นบุตรของพระเจ้า ได้รับการอภัยลบล้างบาปทั้งสิ้น ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และในอนาคตด้วย ได้เกิดใหม่ในวิญญาณเข้าสู่สวรรค์ทันที ตั้งแต่ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้แล้ว นี่คือวิธีที่จะเข้าสวรรค์มีอยู่ทางเดียวเท่านั้นเอง สรุปเข้าสวรรค์ได้ด้วยความเชื่อในพระเยซู ไม่ใช่ด้วยความประพฤติดี ไม่มีที่ติ ถามว่าเป็นคริสเตียนแล้วยังทำบาปอยู่ได้เข้าสวรรค์ไหม ก็ต้องถามว่าคริสเตียนคนนี้เขาได้เชื่อพระเจ้าจริงๆไหม เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระมาสิฮา เป็นพระผู้ช่วยให้รอด และเขาได้บังเกิดใหม่ในวิญญาณหรือไม่ ถ้าเขาได้เชื่อจริงๆ และบังเกิดใหม่ในวิญญาณแล้ว เขาก็อยู่ในสวรรค์แล้วทันทีที่เชื่อ แต่ไม่มีใครรู้ว่าเขาได้เชื่อในพระเยซูจริงๆ หรือไม่ ถ้าเชื่อจริงๆ อยู่ในสวรรค์แล้ว แล้วทำไมยังทำบาปอยู่ พระคัมภีร์บอกว่าเราอยู่ในสวรรค์แล้ว เป็นลูกพระเจ้าแล้ว แต่ทุกคนยังทำบาปเหมือนเดิม ทุกคนมีโอกาสผิดพลาดได้เหมือนเดิม เคยเห็นไหมครับ คริสเตียนยังโกรธ ยังเกลียด ยังโมโหฉุนเฉียว ยังดื้อ ไม่เชื่อฟังพ่อแม่อยู่เลย ในยากอบบอกว่าเราทั้งหลายต่างล้มลงในความบาป คือทุกคนไม่ว่ามากหรือน้อย ทุกคนก็ทำบาปอยู่ แล้วเราจะไปบอกว่าคริสเตียนคนโน้นคนนี้ทำบาปมากกว่าเราก็ไม่ได้ เพราะเราก็ทำบาป เราไม่รู้ว่าเราทำบาปอะไรไปเยอะแยะมากมาย คิดผิดคิดถูก บางทีเราแค่ขุ่นเคืองใจก็บาปแล้ว อะไรที่ดีแล้วเราไม่ทำก็บาปแล้ว เราก็ไม่ต่างอะไรกับคนอื่นๆ ถามว่าถ้าเป็นเช่นนั้นตามพระคัมภีร์เรากำลังส่งเสริมให้คริสเตียนทำบาปต่อไปหรือ เปล่าเลย เราไม่ได้ส่งเสริม เพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้ด้วย เมื่อวิญญาณเขาบังเกิดใหม่แล้ว เขาจะมีธรรมชาติใหม่ในวิญญาณ และความคิดจิตใจของเขาที่บริสุทธิ์สะอาดเหมือนพระเจ้า เขาไม่อยากจะทำบาป เขาจะมีความคิดของพระเยซูคริสต์อยู่ในตัวของเขา เป็นสิ่งที่ได้รับมาตอนที่เขาบังเกิดใหม่ ข้างในเขาอยากจะทำดี เขาไม่อยากทำบาป แต่ทำไมยังทำอยู่ ก็เพราะเขายังสู้กับอิทธิพลของกิเลสตัณหาฝ่ายเนื้อหนัง การหลอกลวงของระบบโลกภายนอกไม่ได้ครบถ้วน ที่เราเรียกกันว่ากิเลสตัณหาของโลกที่คอยยุแหย่กระตุ้นความคิดเดิมๆของเขา แล้วต้องทำอย่างไร พระคัมภีร์บอกว่าให้เขาเปลี่ยนแปลงความคิดจิตใจเสียใหม่ ไปสอนเขาว่าตัวจริงๆของเขาในโลกวิญญาณนั้นเป็นเช่นไร โดยพระคุณของพระเจ้า เขาเป็นใครในพระเยซูคริสต์ เมื่อเขารู้ว่าเขาเป็นใครมากๆ รู้ว่าเขาเป็นลูกพระเจ้า รู้ว่าพระเจ้ารักเขาขนาดไหน รู้ว่าพระเยซูรักเขาขนาดไหน รู้ว่าพระเยซูมาตายเพื่อเขา รู้ว่าเขาเป็นผู้ชอบธรรมแล้ว และจะเป็นเช่นนี้ตลอดไป ไม่ว่าเขาจะทำบาปอีกกี่ครั้งก็ตาม ให้เขารับรู้ว่าเขาไม่ได้เป็นทาสของบาปอีกต่อไปแล้ว อย่ายอมให้มันบงการ ยุแหย่ หลอกลวงให้เรากระทำบาป แทนที่จะไปคอยตำหนิทับถมเขาว่า ให้เขาเลิกทำบาปเสียที ให้ไปบอกใหม่ว่า พระเยซูรักเขาขนาดไหน เธอเป็นลูกพระเจ้า เธอสะอาดและบริสุทธิ์หมดจด ต่อให้เธอทำบาปมากขนาดไหน หรือไปฆ่าคนตาย พระเจ้าก็ยังรักเธอ ตอนนี้เธออยู่ในสวรรค์แล้ว ตายไปเธอก็ยังอยู่ในสวรรค์เหมือนเดิม ไม่มีใครเอาเธอออกไปจากความรักของพระเจ้าได้แล้ว พระเจ้ารักเธอมาก พระเจ้าไม่อยากให้เธอไปทำบาปอย่างนี้ เพราะถ้าเธอทำ เธอจะทุกข์ กายและใจยุ่งยากในการดำเนินชีวิตบนโลกใบนี้มากขึ้น พระเจ้าเป็นห่วงเธอนะ พระเจ้าต้องการให้เธอมีความสุขทั้งกายและใจมากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้บนโลกใบนี้ พระองค์อยู่เคียงข้างเธอ เข้าใจเธอตลอดเวลา อยู่ฝ่ายเธอตลอดไป นี่คือสิ่งที่เขาอยากได้มากกว่า แทนที่จะไปบอกเขาว่า อย่าทำบาปนะ ถ้าเธอทำ พระเจ้าจะคายเธอทิ้ง เธอจะไม่ได้ไปสวรรค์ เธอจะตกนรก ทำอย่างนี้พระเจ้าเกลียด พระเจ้าไม่ชอบ เท่ากับยิ่งผลักดันให้เขาออกไปห่างจากพระเจ้ามากขึ้น ในพระธรรมติตัสบทที่สองข้อที่สิบเอ็ดถึงสิบสองได้บอกว่า เพราะว่าพระคุณของพระเจ้าที่นำไปถึงการปลดปล่อยให้เป็นอิสระจากการเป็นทาสของบาปและความรอดนิรันดร์ได้ปรากฏแก่คนทั้งปวงแล้ว พระคุณนี้สอนเราที่จะฝึกฝนปฏิเสธการทำบาปและไม่ทำตามโลกียตัณหาและดำเนินชีวิตในโลกปัจจุบันนี้อย่างมีสติสัมปชัญญะตามทางพระเจ้าสมกับเป็นผู้ชอบธรรมบริสุทธิ์เหมือนพระเจ้า พระเยซูจะสอนเราด้วยความรักทนุถนอมดังแก้วตาดวงใจเพื่อเราจะได้ดำเนินชีวิตสมศักดิ์ศรีในฐานะลูกของพระเจ้า โดยพระคุณของพระเจ้าพระองค์จะสอนเราฝึกฝนเราให้ปฏิเสธการทดลองล่อลวงจากกิเลสตัณหาของเนื้อหนัง สอนเราให้รู้จักบอกปฏิเสธการทำบาปที่โปรแกรมเก่าๆความคิดเก่าๆก่อนที่จะมาเชื่อพระเจ้าระบบของโลกนี้มันหลอกเราให้เราเรียนรู้ที่จะบอกว่าไม่ ฉันเป็นลูกพระเจ้าแล้วฉันบริสุทธิ์สะอาดแล้ว ฉันมีค่ามากพระเจ้ารักฉันมาก ฉันไม่ได้เป็นทาสของแกอีกต่อไป ตัวเก่าของฉันที่เคยเป็นทาสของแกมันตายไปแล้วฉันเป็นคนใหม่แล้วฉันไม่ทำตามแกอีกต่อไป แล้วถ้าทำผิดอีก ทำยังไง ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคุณของพระองค์ ลูกยังอยู่กับพระองค์ เป็นลูกของพระองค์ พระองค์จะเสริมกำลังให้ลูกทุกๆวัน ที่ลูกจะปฏิเสธการทำบาปนี้ คิดอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ โดยการนำถ้อยคำของพระเจ้าเข้ามาในจิตใจของเรา เข้ามาเยอะเท่าไหร่ ก็จะเปลี่ยนแปลงความคิดเราได้มากเท่านั้น ความคิดเราเปลี่ยนแปลงมากเท่าไหร่ ความประพฤติเราก็จะเปลี่ยนไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้ามากขึ้นเท่านั้น ถ้าเราประพฤติตามเนื้อหนังนำ เราก็จะทุกข์มากขึ้น แต่ถ้าเราประพฤติตามพระวิญญาณนำ เราก็จะทุกข์น้อยลง แต่ทั้งหมดนี้ไม่มีผลทางด้านวิญญาณที่เราได้บังเกิดใหม่เป็นลูกของพระเจ้าแล้วอย่างแน่นอน